ยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวันเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวันเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุตุรัตนังพุทธสมังนาทิตาสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุตุรัตนังธัมมสมังนาทิตาสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุตุรัตนังสังฆสมังนาทิตาสมาโสทิภวันตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัมโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต โกยติทังจันตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสภงคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทังขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเกตังโลกันสาติ ภาหุงสังอานสมาภินิมิตาสาวุทันตังทีเมกะลังวุติตาโค รัตเสนมารังคานาทิธรรมวิชินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกามภิยุตติตสามปารันติงโครับปนาลวะกมังกมทัตทยังขังขันเตสุทังทวิชินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวาระอาทิอันทาภูตังทาวะกิจังกามาสนิวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิชินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุงทินตาคันกามติอันตสุธารุนันตังทาวัติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอินเทปิสังกตามโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานาการธามุทาระปิวะคัมปินิยาจินจายตุนทวัชนังจยกายมันเจสันเตนะโสมวิชินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมานัง กะภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตภุจคังวิพุนทังมายินทิงพุทเตนะเทระภุจเกนะตมะพยันโตอินโทปเตสาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ คาหาทินติภุชเกนะสุทัตตหันขังพระมังวิสุทธิจุติมินทิปกาพิธานังญาณาคาเทนวิชินาชิตวา
เอาเอาตาเอาตา เอาตาใส่ตา เป็นซี่สั้นเป็นซี่สั้น
มุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาภิพุนทชยมังคลาอันทคาทายโยวาจโนทินาทิเลสารเตมาตันทีหิตวานาเนกวิวิหานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอาทิกามยนโรสปัญโย
เขียนล่อทุกคนเลย
มหาคารุณิโกนาโถหิตายสัพปปานินังโพเรตวะปารมิสัมภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวันเชนะโหนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยะสุจยมังคะเลอปราชิตปัตลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสะพะพุทธานังอัตอาปัตโตปโมตติสุนะขันตังสุมังคลัง ตังสุมุตติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยินทังพรหมจาริสุปทังขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปะทาขีนังปะทาขีนังมโนกัมมังปณิติเตปะทาขีนาปะทาขีนานิกตวานาลพันตันเท อาทางหิเน คนจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาสมันตาสัทโยจนะตตสหัสสานิพุทธาชารปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเหเตสมันตาสัทโยจนะตตสหัสสานิธัมมาชารปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเหเตสมันตาสัตโยจนะตตสหัสสานิปัจเจกาพุทธาชารปริเขเต รั ขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเหเตสมันตาสตโยชนะตตสาสานิสังฆาชารปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยกามนาโพสกุณะสสันโทปาปังคโวโสสุปินะอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสมินตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโพสกุณัสสสันโทปาปังคโวสุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสมินตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโพสกุณัน ปาปังคโวโสสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสมินตุ ทุกขปัตตาจานิทุกขาภยปัตตาจานิพายาโสกัมปัตตาจานิโสกาโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะหัมเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัมเพเทวะนุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังคทันตุสัตทายสีลังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหตุคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลังปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรังขังพันธา มิ สัพพะภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต